นี้พี่ซอนอยู่ที่ งานก่อสร้างบ้านนะครับ ที่พี่ซอนมาดูอยู่ตอนนี้ และขณะนี้ช่างเขาก็กำลังติดบัว เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและความสวยงามให้กับบ้านนะครับบริเวณนี้ที่ช่างกำลังทำอยู่ โอเคครับ คราวนี้ นี่คือบัวที่ใช้ในการ ประดับตกแต่งบ้านให้สวยงามและก็แข็งแกร่ง ทำให้บ้านนั้นมีเมโลดี้ทำให้บ้านนั้นสวยงามมากยิ่งขึ้น นี่คือบัวที่ช่างทำไว้หล่อมานะครับ แบบนี้นะครับ และคราวนี้ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่พี่ซอนจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมบัว ที่เป็นท่อนแบบนี้ ยาวๆแบบนี้นะครับพี่ซอนจะให้ดูนะครับยาวๆแบบนี้ ทำไมเขาถึงอยู่ได้ ทำไมถึงยาวๆและทำไมเขาถึงไม่ แน่นอนครับถ้าเป็นช่างทั่วไปเขาก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าที่บัวนั้นอยู่ได้เพราะอะไรแต่ถ้าเป็น คนแบบพวกเราที่ไม่ใช่ช่างนะครับก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าทำไมจึงอยู่ได้ สิ่งที่ทำให้บัวนั้นอยู่ได้และก็แข็งแรงนะครับ ยึดเกาะติดกันอยู่ก็คือตัวนี้ครับ ภายในบัวนั้นก็จะมีเหล็กช่างครับเรียกว่าเหล็กอะไรนะ เหล็กเป็นอยู่นะครับก็จะมีเหล็กเป็นอยู่ด้วยเพื่อ ช่วยในการยึดเกาะของปูนที่หล่อ และก็ทำให้ปูนนั้นไม่หัก สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ก็คือว่า ในโลกใบนี้ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การอยู่ด้วยกันการอยู่รวมกัน เพื่อดูแลซึ่งกันและกัน ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้นั้น เราก็ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองได้ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้เรา อยู่ได้แล้วก็ประสบ ความสำเร็จประสบผลสำเร็จ นั่นก็คือ เราก็จะต้องมีเพื่อน มีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมที่ทำงาน เพื่อนตั้งแต่สมัยวัยเยาว์เพื่อนตั้งแต่สมัยวัยเด็ก เพื่อนปัจจุบัน ทุกคนเป็นเพื่อนกันแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันคอยค้ำจุนกันได้ ขอบคุณในส่วนของช่างและก็ขอบคุณในส่วนของ บัว และขอบคุณเหล็กเป็น ที่อยู่ในบัวที่ทำให้พี่ซอนได้ตระหนักรู้เรียนรู้ว่า ชีวิตของมนุษย์ทุกคนนั้นจำเป็นต้องมีเพื่อน